เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปเลย สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่าน คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงแบบ random นะคะ ดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โดยที่คลิปนี้จะใช่ของคุณหรือไม่จะไปดูจากพลังงานหลักกันของคุณกับเขานะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะเป็น random อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ คนที่ผ่านเข้ามานะคะ อยากจะบูชาเทียนเสริมดวงความรักนะคะ เดี๋ยววันที่ 27 มีนาคมเราจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรัก คนโสดจุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนแล้วใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้น พุทธคุณสายขาวเป็นการอิงกับบุญกรรมของเรานะคะ จึงไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีของไม่ดีอะไรเข้าตัวนะคะ อาจารย์เขมเป็นผู้ทำเทียนให้เราแล้วก็จุดให้พวกเราด้วย สนใจก็ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ หรือว่าบ้านเขียวตรงนี้นะคะ ก็ลองสอบถามได้เลยนะคะ อ่ะเราไปเช็คพลังงานหลักกันเนาะชาวธาตุไฟเขาฝากมาบอกคุณว่าเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปเลย พลังงานหลักใช่ไหมเอามาดูกันนะคะ พลังงานหลักของชาวธาตุไฟไพ่ที่ขึ้นมามีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวมีนนะคะ แล้วก็พลังงานหลักฝั่งเขาที่ขึ้นมามีชาวกัน และชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ พลังงานหลักฝั่งคุณนะคะ บ่งบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เซนส์ดีซะด้วยสิ แล้วมักจะเรียนรู้อะไรต่อมีอะไรด้วยตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ มีการที่จะแบบสามารถตกผลึกตื่นรู้ และสามารถที่จะยืดหยุ่นกับสถานการณ์แล้วมองในมุมใหม่ๆได้นะคะ โดยที่ตัวคุณเองนั้นน่าจะเป็นคนที่เป็น working woman นะคะ หรือว่าเป็น businessman พอสมควรคือบ้างาน แล้วก็สามารถอดทนได้เพื่อการเจริญเติบโตก้าวหน้าในการงาน ออกแนวเป็นนักพัฒนาตัวเองเป็นคนชอบความก้าวหน้าในเรื่องงานมากๆนะคะ แล้วบางทีเสน่ห์ของคุณนั้นฉายออกมาในช่วงเวลาที่คุณทำงานนั่นแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นนักพัฒนาเป็นคนมีวาทศิลป์นะคะ มีไฟทำอะไรด้วย passion นะคะ แล้วก็ เซนส์ดีแถมไม่พอความอดทนสูง แล้วก็ตื่นรู้ตกผลึกในตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆเลยเนาะ ทีนี้พลังงานหลักฝั่งเขานะคะฝั่งคุณใช่ไหมลองดูฝั่งเขาด้วยนะคะ ฝั่งเขามีชาวกันกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะคะ พลังงานหลักบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างเป็นชาว introvert โลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ในบางเคสเขามีอายุเยอะกว่าคุณค่อนข้างมากนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะมีความรู้เหมือนแบบเป็นศาสตราจารย์ มีความรู้อะไรบางอย่างที่แบบโอ้โห มากๆเลยอะถึงขั้นเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ได้อะไรเงี้ยหมายถึงความรู้นะคะ องค์ความรู้นะ หรือเขาเป็นพวก old soul เป็นพวกจิตวิญญาณเก่าแก่นะคะ ตามความเชื่อของฝั่ง ชาวแสง lightworker อะไรเงี้ยนะ เป็น old soul นะคะ เป็นจิตวิญญาณที่แบบโอ้โห มีความรู้มีองค์ความรู้มีประสบการณ์ ไม่ว่าจากอดีตชาติไหนๆก็ตามหรือภพชาตินี้ก็ตามนะคะออมมีความรู้สึกว่าเขามักจะ เข้าหาคนที่มีความรู้ชอบเข้าหาคนที่มีองค์ความรู้ให้เขาได้ชอบรักษา connection นะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้ความเมตตาเข้าหาเขานะคะแล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเวลาโฟกัสอะไรแล้วจะแบบค่อนข้างดิ่งนะโฟกัสการงานโฟกัสสิ่งที่เขาอยากศึกษาค้นคว้าเรียนรู้เขาจะค่อนข้างดิ่งแต่ก็เป็นนักผูกมิตรตัวยงนะคะแต่ว่าเวลาเขาไปผูกมิตรกับใครเอามีความรู้สึกว่ามันต้องไม่ไร้สาระนะเอามีความรู้สึกต้องไม่ไร้สาระแล้วก็ น่าจะชอบเข้าหาผู้ใหญ่นะจากตรงนี้นะหรือมีผู้ใหญ่ชอบเข้าหาเขาอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง smooth นะเวลาผูกมิตร เวลาเข้าหาใครก็จะค่อนข้าง smooth แล้วก็เป็นคนที่เชื่อในองค์ความรู้ของตัวเองนะคะเชื่อในประสบการณ์ของตัวเองมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณหรือว่าใครก็ตามมีองค์ความรู้มีประสบการณ์มากกว่าเขาเขาจะเชื่อนะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่มีใครที่มีความรู้มีประสบการณ์ได้มากกว่าเขาเขาก็คงจะเชื่อประสบการณ์ของเขาเองนะคะจากไพ่ นะคะเอาล่ะพลังงานหลักตรงไหมเอ่ยถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะ 60% ขึ้นไปนะไปต่อได้เลย นะคะ มีอะไรต้องอ่านอีกไหมฝั่งเขาน่าจะประมาณนี้แหละค่ะ นะก็ มีความบางคนก็เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติด้วยนะฝั่งเขานะคะ ชอบศึกษา ประวัติศาสตร์ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะเราไปดูข้อความกันนะคะว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะฝากบอกคุณนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าเขาเปิดให้ประนีประนอมกันอยู่ นะคะเขาเปิดให้ประนีประนอมกันแสดงว่ามีปัญหากันใช่ไหมต้องปรับความเข้าใจอะไรกันหรือเปล่าเขาบอกเขาขอเวลาด้วยนะคะคือการที่จะมาประนีประนอมกันนั้นเหมือนเขาขออะไรบางอย่างด้วยขอเวลาอะไรบางอย่างด้วยเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณหรือเปล่าก็ได้ นะคะหรือเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคุณรักเขาจริงๆไหมก็ได้ค่ะเขาขอเวลาเพื่อพิสูจน์หน่อยว่ามันใช่ความรักหรือเปล่าก็ได้นะ ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะแล้วก็เหมือนเขาอยากให้คุณพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันค่ะว่าแบบคุณรักเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แต่ว่าในบางเคสเขาอยากให้ตัวคุณพิสูจน์ตัวเองว่าคุณจะเป็นที่พึ่งให้เขาได้ไหมก็ได้นะคะ I could be your hero baby คือหมายความว่าเขาอยากให้คุณพิสูจน์ตัวเองว่าคุณจะเป็นที่พึ่งให้เขาได้ไหมหรือตัวเขานั่นแหละนะคะ บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเอง นะคะว่าคุณรักเขาไหม นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรักเขาบางทีเขาอาจจะอยากเป็นฮีโร่ของคุณก็คือเป็นที่พึ่งให้คุณได้ก็ได้ นะคะเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปนะในความเป็นจริงในความรู้สึกของเขาเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปจึงเปิดให้ประนีประนอมกันอยู่เพียงแต่นั่นแหละขอเวลาไงขอเวลาให้คุณพิสูจน์ตัวเองขอเวลาให้เขาได้รู้ใจตัวเองก็ได้นะคะว่ามันเป็นความรักหรือเปล่าคุณรักเขาไหมเขารักคุณไหม นะคะมันมีพลังงานในเชิงน่าจะอยากเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมาดูกันหน่อยว่า ข้อความเป็นแบบนี้แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณนะคะไพ่ที่ขึ้นมาเพิ่มเติมมีไพ่ชาวพฤษภนะคะแล้วก็มีไพ่ชาวมีนนะคะ เมื่อเขาบอกคุณแบบนี้แล้วเขาจะทำยังไง ออมมีความรู้สึกว่า ตัวเขานะคะค่อนข้างอยู่ในจุดของการที่ค่อนข้างมี safe zone เนาะอย่างที่บอกว่า เขาเป็น introvert ไหมโลกส่วนตัวสูงไหมเขาค่อนข้างมี safe zone นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำอาจจะเงียบๆหน่อยนะคะ เงียบๆหน่อยแต่มันเป็นภาวะความเงียบที่เขากังวลเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเขาเป็นความเงียบที่เขากังวลเกี่ยวกับคุณก็ได้เป็นความเงียบที่ยังเหมือนกับยังระลึกนึกถึงคุณ นะคะแล้วก็ถ้าพวกคุณเนี่ยข้องเกี่ยวกันเช่นเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันถ้าคุณเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันเขาก็จะรักษาคุณไว้แหละแต่ไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากอาจจะทำให้บรรยากาศดูอึมครึมได้บ้างเพราะว่ามีปัญหากันนะในบางเคสนะแล้วถ้าพวกคุณเป็นคนที่ทำงานด้วยกันหรือว่าเรียนด้วยกันหรือว่ามีกิจการร่วมกันเนี่ยออมมีความรู้สึกว่าเขาก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าไอ้ธุรกิจกิจการงานการเรียนการอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะก็ไปกังวลในเวนั้นแทนนะเพราะดูทรงพวกคุณน่าจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่างนะคะจากไพ่ ที่เขาบอกว่าเขาพร้อมให้ประนีประนอมอะนะคะแล้วฝั่งตัวตนของเขาดันได้เป็นThe Empress แล้วก็9เหรียญนะคะเขาจะทำยังไงต่อไปออมมีความรู้สึกเขาค่อนข้างโฟกัสตัวเองนะโฟกัสความมั่นคงมั่งคั่งโฟกัสชีวิตที่ดีนะคะหรือโฟกัสตัวจริง อันนี้ในเคสที่เขามีตัวจริงของเขาอยู่แน่นอนเขาก็ต้องไปรักษาห่วงแหนตัวจริงของเขาโดยที่เขาก็อาจจะนิ่งๆเงียบๆกับคุณไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีตัวจริงนะคะแต่คุณนะมีฝั่งชาวธาตุไฟอ่ะคุณมีตัวจริงของคุณอยู่เขาก็จะกังวลค่ะว่ามันจะยังไงความสัมพันธ์มันจะมั่นคงได้ไหมล่ะมันจะเป็นแฟนได้ไหมมันจะได้ยังไงไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นประเด็นเรื่องของแฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาเกี่ยวปุ๊บเนี่ยออมมีความรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างกังวลมากและใช้วิธีค่อนข้างนิ่งนะ ต่อให้เขาผูกพันกับคุณมากก็ตามนะคะ เนาะอาจจะดูมี safe zone หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสิ่งที่เขาจะทำกับคุณหลังจากที่ข้อความได้รู้ไปแล้วออมมองว่าการกระทำหรือการแสดงออกมันยังดูไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะมันยังดูคลุมเครือแล้วก็อาจจะนิ่งๆหน่อยนะคะแล้วก็ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเรียนการงานการธุรกิจนะคะหรือยังคง เหมือนเป็น safe zone ให้คุณน่ะแบบไม่ชัดเจนนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาจะทำให้มันดูมั่นคงในเชิงแบบมิตรภาพที่มันมั่นคงเป็น safe house เป็น safe zone แต่ก็นั่นแหละน่าจะยังไม่ชัดเจนอยู่แล้วก็ค่อนข้างเงียบด้วยซ้ำไปเนาะค่อนข้างนิ่งเงียบเพราะเขามีความกังวลค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะใครอยากจะจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยหรือว่าจะบ้านเขียวตรงนี้ก็ได้นะคะวันนี้ลาชาวธาตุไฟไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายค่ะ